สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
แนะนำตัวเองเป็นภาษาเหนือภาษาเมืองก่อน อู้ตยอู้ตยแม่นะ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
น้องจื้อ
น้องพู่กันเจ้า
มาใช่อู้ตยแม่ น้องจื้อพู่กันเจ้า น้องจื้อพู่กันเจ้า
น้องชื่อพู่กันเจ้า
เป็นคนจังหวัดแป้เจ้า
เป็นคนจังหวัดแพร่เจ้า
แต่มาอยู่กรุงเทพเมินแล้วเจ้า
แต่มาอยู่กรุงเทพเมินแล้วเจ้า
ตึงวันนี้
ในวันนี้
อยู่ปหนึ่งเจ้า
อยู่ปหนึ่งเจ้า
เป็นละอ่อนตี้
เป็นละอ่อนตี้
อ้วนท้วนสมบูรณ์
อ้วนหัวสมบูรณ์
วันนี้จะเสนอกำเมือง
กำว่า ลำตะแตะเจ้า
ลำแต๊แต๊ลำแต๊แต๊แปลว่า
อร่อยมากเลยค่ะ
แล้วถ้าเป็นภาษาอีสานเรียกว่าแซ่บหลาย แม่นก่อ
แซ่บ ใช่เจ้า
แม่นแล้วเจ้า
แม่นแล้วเจ้า
<laughs> ภาษาเมืองอู้ยากก่อ
ไม่ยากเจ้า
บ่ยากเจ้า
ไม่ยากเจ้า
<laughs> สับสนในตัวเองแล้ว แม่นก่อ
เจ้า
สับสนก่อ
สับสนมากเจ้า
<laughs> โอเคลาท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบายเจ้า สวัสดีเจ้า